สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราก็จะพามาดูบรรยากาศการแคมปิ้งในยุโรปกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการแคมปิ้งครั้งแรกของเรานะคะ มาถึงเราก็เอาของวางแล้วก็มาเดินดูรอบๆเนาะ อันนี้เรากำลังเตรียมกางเต็นท์นะคะ เยอะแยะไปหมดเลยทุกคน ค่อยๆทยอยกางไปนะคะ ในระหว่างกางเต็นท์ก็ต้องมีเครื่องดื่มให้ร้อนคอจะได้มีแรงกางเต็นท์จ้า อันนี้ก็จะเป็นเอ่อเตาปิ้งปิกนิกเนาะ เราเพิ่งได้มานะคะ มินิมอลน่ารัก แล้วก็มารอดูสิคะว่าจะใช้งานได้จริงไหมค่ะ เสร็จแล้วจ้า อบเสร็จแล้วน้องน่ารักมินิมอลมากๆเลยค่ะ พกพาง่าย เสร็จแล้วเราก็มาเตรียมมีไก่เนาะ ปีกไก่นะคะ น่องไก่ มีฮอทดอก มีผักต่างๆนะคะ ที่เราเตรียมมาเนาะ แล้วก็มาจุดไฟเลยจ้า เริ่มแล้วนะคะ จุดไฟนะคะ โห ลมแรงมากๆเลยค่ะทุกคน เสร็จแล้วก็เริ่มปิ้งย่างเนาะ อันนี้เราลองหมักไก่เป็นเหมือนไก่แดงไทยนะคะ ไม้ละสิบบาทเนาะ แต่เราไม่ได้ใส่ไม้นะคะ แล้วก็ไม่ได้ใส่สีหาสีไม่ได้นะคะ เริ่มปิ้งไป เริ่มปิ้งไป โอ้ my god หอมมากทุกคน มาดูกันค่ะ เต็นท์เราเสร็จแล้วนะ เกือบแล้วค่ะ ยังไม่เสร็จ แต่ว่าก็เสร็จแล้วแหละ ดูบรรยากาศรอบๆสิคะทุกคน สุดมาก ลมแรงมากเลยค่ะทุกคน แล้วก็มีแดดเนาะ ส่วนน้ำนั้นนะคะ ก็จะแบบว่าเย็นนิดนึงนะคะ แต่ว่าก็เล่นได้ ไม่ถึงกับเยือกต้องเดินลงไปไกลๆแล้ว เราเดินลงมาดูตรงชายหาดกันค่ะ อันนี้ก็เป็นทะเลสาบเนาะ ต้นไม้เยอะแยะเลยค่ะทุกคน ไกลสุดลูกหูลูกตา อันนี้ก็มีให้มีพายให้พายเรือด้วยนะคะ เช่าเรือพายแล้วก็ นี่มาเลย ดอกดาวเรืองเหมือนไทยเราเลยค่ะ สีส้มสดสวยมาก แล้วก็เดินพามาดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ อันนี้ฝั่งนี้ก็จะมีพวกอ่าห้องน้ำที่อาบน้ำ แล้วก็มีพวกที่ชาร์จแบตเตอรี่พวกที่ใช้ไฟฟ้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่พักรอเนาะ มานั่งกินข้าวได้ มานั่งใช้ไฟฟ้าได้ตรงนี้นะคะ อ่า เขาก็จะเตรียมไว้ให้สะอาดสะอ้านน่าอยู่ เดินเข้าไปด้านในก็จะเป็นบ้านพักนะคะ ในแต่ละหลังนะคะ น่าอยู่มากทุกคน บอกเลย มีหลายหลังมากๆด้วยค่ะ น่าอยู่มาก สดชื่นจริงๆเลยค่ะทุกคน ให้ดูบรรยากาศรอบๆเนาะ ต้นไม้มีทุกที่เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเอาไว้ก่อไฟเนาะกลางคืนนะคะ เป็นอันใหญ่ๆนะ แต่จริงๆมันก็มีหลายอันมากๆเลยนะคะ มีหลายจุดมากๆ สุดจริงๆอากาศ นี่ค่ะก็จะเป็นเรือไม้เนาะ เรือเหล็กนะคะ ให้เราเช่าเอาไปพายนะคะ ก็จะมีที่กระโดดน้ำให้ด้วย อากาศดีมากๆ พักผ่อนสูดอากาศให้เต็มปอดเลยค่ะทุกคน